สวัสดีค่ะ Leon Mad Around นะคะ วันนี้มากินร้านจ๊ะโอ๋นะคะ ที่บางขุนเทียนนะคะ นี่เมนูนะคะ ขับตรงเข้ามาที่บางขุนเทียนนะคะ ประมาณ ไม่ถึง10 โลอ่ะ ร้านจะอยู่ทางขวามือนะคะ ตรงสะพานปุ๊บก็จะเจอร้านจ๊ะโอ๋นะคะ ร้านนี้อาหารสดดีนะคะ ใช้ได้ น้ำจิ้มก็แซ่บด้วย
โลนึง 380
เท่าไหร่นะกุ้ง
380
อ่ะ กุ้งนี่นะคะ กุ้งลวก
เอา
โลละ380นะคะ ขอดูน้ำจิ้มหน่อยสิ น้ำจิ้มน่ากินไหม
แต่ถ้าเป็นกุ้งก้ามกรามจะ650
อ่ะ นี่กุ้งนะคะ สดมาก แล้วก็ยังว่าอยู่เนี่ยน้ำจิ้มก็โอเคอยู่
ลองกิน
ก็คือในทางบางขุนเทียนเนี่ยมันจะมีร้านอาหารทะเลเยอะ เราก็จะไม่รู้เลยว่าร้านไหนอร่อยไม่อร่อย แต่ร้านนี้มากินบ่อยร้านจ๊ะโอ๋นะคะ อร่อยมากนะคะ อาหารก็สดด้วย นี่ค่ะบรรยากาศของร้านนะคะ โล่งๆ ข้างๆจะมี บ่อตกปลานะคะ บ่อตกปลา ลมเย็นๆ สบายๆนะคะ ก็ดูก่อนกุ้งหน่อยสิ มันเด้งไหม แกะไป มันสดจริงๆ มันยังเนื้อมันยังเด้งๆอยู่เดี๋ยวนะให้ดูหน่อย
มันหวาน
อร่อยไหม
มันหวานเลย
หวานเลยนะคะ
ไม่เค็ม
อันนี้เป็นหอยตลับผัดพริกเผานะคะ จานนี้150 บาทนะคะ แล้วก็
แล้วก็หมูนี่120หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวนะคะ120 บาท
อันนี้70ผัดผักบุ้ง
70ผัดผักบุ้งนะคะ
แดง
หมู
น้อยไปนิด
มาทะเลต้องกินหมู กุ้งเผานะคะ โลละ650นะคะ อันนี้ครึ่งโลนะคะ อีกครึ่งโลเราจะเป็นผัดพริกนะคะ อันนี้เป็นปูผัดผงกะหรี่นะคะ ลองมาชิมให้ดูหน่อยสิ
มันน่าจะ300 บาทไม่แน่ใจ
เป่าด้วยนะลูก ข้าวติดปากแล้ว อร่อยใช่ไหม
ผัดพริกขี้หนู
นี่กุ้งอีกครึ่งโลนะคะ เป็นกุ้งผัดพริกขี้หนูนะคะ น่าทานไหม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Leon Mad Around ด้วยนะคะ
ต้องมีกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ